สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผีช่องแอร์ครับ รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวลี้ลับ ขนหัวลุก จากประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านสำหรับเรื่องราวในคืนนี้ ผมบอกได้เลยว่า เป็นเรื่องที่จะทำให้คุณต้องคิดอีกทีเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ และสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณปิน ที่จะมาเล่าเรื่องราวจากประสบการณ์ที่เขาประสบมาในค่ายวิปัสสนาที่ภูเก็ต สวัสดีครับคุณปิน
สวัสดีครับ คุณเจส สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
คุณปินโทรมาจากที่ไหนครับ
ผมโทรมาจากกรุงเทพครับ ผมทำงานแถวบางกะปิ
อ๋อบางกะปิไม่ใกล้ไม่ไกล ช่วงนี้ฝนตกหนักไหมครับ
ครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ เมื่อเช้าผมขับรถมาทำงานแทบแย่เลยครับ น้ำท่วมเป็นบางช่วง เกือบมิดล้อแน่นอกจากนั้นก็ดีอยู่ครับ อากาศเย็นนอนสบายดีครับ ผมชอบ
จริงครับ ผมเองก็ชอบนอนช่วงฝนตกหนักๆเหมือนกัน เออปกติคุณปินติดตามรายการเราทางช่องทางไหนครับ
ผมชอบฟังทาง YouTube ครับ ส่วนใหญ่จะฟังตอนเย็นๆ หลังเลิกงาน บางทีก็เปิดฟังตอนขับรถ ช่วยให้เวลาผ่านไปเร็วดี แต่บางเรื่อง อย่างเรื่องศาลฝังดิน ก็ฟังแล้วขนลุกจนต้องเปิดเพลงต่อเลยครับ <laughs>
<laughs> ขอบคุณมากครับที่ติดตามฟังรายการของเรา เอาล่ะครับ เรื่องราวที่คุณปินจะเล่าให้เราฟังในคืนนี้ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมเรียนอยู่ม .หก ครับ ประมาณ แปด ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมอายุ สิบเจ็ด เรื่องมันเกิดขึ้นในค่ายวิปัสสนาที่โรงเรียนจัดครับ ในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับ แล้วค่ายวิปัสสนานี่เป็นกิจกรรมของโรงเรียนเหรอครับ
ครับ เป็นกิจกรรมประจำปีของทางโรงเรียนครับ ทุกคนในชั้นม .หก ต้องเข้าค่ายนี้ก่อนจะสอบเข้ามหาลัย เป็นการเตรียมจิตเตรียมใจ ฝึกสมาธิ ฟังเทศน์ฟังธรรมครับ เป็นเวลา สี่ วัน สาม คืนครับ
อืม แล้วค่ายนี้จัดที่ไหนครับ
ปกติจะจัดที่วัดใหญ่แห่งหนึ่งในภูเก็ตนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานละ ผมจำได้ว่าพระที่นั่นเล่าให้ฟังว่าวัดแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สาม แล้ว ในอดีตเคยเป็นที่พำนักของพระสงฆ์มีชื่อเสียงหลายรูปด้วยครับ
อุ้ย น่าสนใจเลยครับ แล้วคุณปินเป็นคนเชื่อเรื่องผีหรือเรื่องเหนือธรรมชาติไหมครับ
ตอนนั้นผมคนที่ไม่เชื่อเลยครับ ออกแนวลบหลู่ด้วยซ้ำ ผมเป็นคนที่เชื่อในเหตุผลและวิทยาศาสตร์ ผมเลยคิดว่าเรื่องผีสางเป็นความเชื่อของคนหัวโบราณ และก็เป็นจินตนาการของคนที่จิตอ่อนครับ ผมชอบล้อเพื่อนที่มาเล่าเรื่องผีให้ฟังอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ แล้วตอนไปถึงวัดครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ
ตอนแรกที่ถึงก็รู้สึกปกติครับ วัดสวยมาก บรรยากาศร่มรื่นสงบ มีศาลาใหญ่สำหรับนั่งสมาธิ แล้วกุฏิอยู่หลังวัด ตอนที่พระเจ้าอาวาสพูดกับพวกเราในวันแรกทำให้ผมเอ๊ะอะไรบางอย่างครับ
ท่านพูดอะไรครับ
ท่านบอกว่า ในค่ายเนี้ยหากเจอเรื่องแปลกๆมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาถ้าเด็กๆเจอสิ่งที่ไม่รู้ไม่ต้องตกใจให้นึกถึงพระรัตนตรัยไว้แล้วเจริญเมตตาตอนนั้นพวกเราก็หัวเราะกันคิกคักคิดว่าพระท่านพูดเพื่อสร้างบรรยากาศ วันแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นพอถึงตอนเย็นก็นั่งสมาธิเป็นกลุ่มใหญ่ที่ศาลาหลังปีนั้นมีนักเรียนเข้าค่ายราวแปดสิบคนได้ครับเรานั่งเป็นแถวเรียงกัน พระท่านหนึ่งนำสมาธิให้ครับ
ครับ
ระหว่างที่กำลังนั่งสมาธิอยู่นั้นเพื่อนผมที่อยู่ข้างๆกระซิบเฮ้ย นับดูดิมันควรจะมีแปดสิบคนใช่ป่าวะ ผมลืมตาขึ้นมาแล้วนับแปดสิบ แล้วทำไมกูนับได้แปดสิบเอ็ดเพื่อนๆคนอื่นๆก็เริ่มนับตาม ทุกคนนับได้แปดสิบเอ็ดคน แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่แปดสิบเอ็ด
อืม
ตอนนั้นผมคิดว่าอาจจะมีคนนับผิด ไม่ก็มีพระท่านไหนมานั่งปนอยู่ด้วยไม่ได้คิดอะไรมากครับ แต่เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือน ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคืนต่อไปมันจะหนักหนากว่านี้มากคืนแรกไม่มีเหตุอะไรครับหลับสบายดี แต่พอถึงวันที่สองของค่ายก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับ ตอนที่ไปทำวัดเช้ากันมีเพื่อนคนนึงเล่าว่าเขาฝันเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่หัวเตียงครับเด็กคนนั้นหน้าตาซีดเซียวเชีย เสื้อผ้าเก่าขาดเป็นรูแล้วก็จ้องมองมาเขาทั้งคืน
อุ้ย
ผมบอกเพื่อนมันเป็นแค่ความฝันหน้าบรรยากาศในวัดมันได้เว้ย ผมยังคงไม่เชื่อต่อไปจนกระทั่งคืนที่สองผมก็เจอกับประสบการณ์ที่ทำให้ผมต้องเปลี่ยนความคิดจนถึงทุกวันนี้เลยครับคืนนั้นมีกิจกรรมนั่งสมาธิตอนกลางคืนครับเป็นการนั่งสมาธิปิดวาจาตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงคืนไม่มีเสียงอะไรเลยไฟดับทุกดวงเหลือไว้แค่แสงจากเทียนไขเล็กๆไม่กี่ดวงรอบศาลาบรรยากาศค่อนข้างขนลุกครับแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกสมาธิ
ครับ
ผมนั่งอยู่หน้าแถวใกล้ๆพระตอนแรกๆผมก็นั่งสมาธิได้ปกติจิตใจสงบฟังเสียงลมพัดเสียงใบไม้ปลิว เสียงนกบินไปมา พอประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับผมเริ่มรู้สึกว่า มีใครมาอยู่ใกล้ๆตัวผมผมค่อยๆลืมตาขึ้นมาดูและก็เห็น เงาดำๆเคลื่อนที่ไปมาในศาลาผมคิดว่าเป็นพระที่เดินตรวจดูนักเรียนแต่พอลองดูให้ชัดๆเงานั่นมันเป็นเด็กผู้ชายคนเดียวกับที่เพื่อนผมมันเล่าให้ฟังนี่หว่าสูงประมาณร้อยยี่สิบ ผมผอมใส่เสื้อเก่าขาดเป็นรู แล้วก็จ้องมองมาเขาทั้งคืน
อุ้ย
เด็กคนนั้นเดินขึ้นลงระหว่างแถวที่นักเรียนนั่งกันอยู่ เหมือนกับกำลังมองหาใครสักคนนะครับ บางทีเขาก็หยุดแล้วยืนจ้องใครสักคนนานๆ แล้วค่อยเดินต่อ ผมนั่งแข็งอยู่ในท่านั่งสมาธิ ไม่กล้าขยับเลยครับ ไม่กล้าหลับตาด้วย กลัวว่าถ้าหลับตาแล้วลืมตาขึ้นมาอีกที เด็กคนนั้นจะโผล่มายืนอยู่ตรงหน้าผม
ครับ
แล้วเด็กคนนั้นก็เดินมาทางผมครับ ผมรู้สึกว่า หัวใจของตัวเองเต้นแรงมากครับ เขาก้าวเดินมาช้าๆ ไม่มีเสียงฝ่าเท้าเลย เหมือนลอยมา แล้วจังหวะนั้นเขาก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าผมพอดี ห่างจากผมไปแค่ประมาณสองเมตรมั้ง ผมกระพริบตาก็ไม่ได้ แล้วไม่กล้าขยับด้วย กลัวว่าเขาจะรู้ว่าผมเห็นเขา
ครับ
เขาจ้องผมอยู่นานมากครับ นานจนผมลืมเวลาไปเลยครับ ดวงตาของเขาดูเศร้าและเหงามาก เหมือนมาขอส่วนบุญส่วนกุศล แต่ก็ยังมีความแค้นอยู่ปนด้วยครับ ผมรู้สึกว่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่าง แต่ผมไม่เข้าใจจริงๆ
ครับ
แล้วเด็กคนนั้นก็ยกมือขึ้นแล้วก็ชี้มาทางผม ผมเห็นมือของเขาชัดมาก มันเป็นมือของเด็กครับ แต่ผิวดูซีด เหมือนขาดเลือดไปเลี้ยง นิ้วยาวผอมเหมือนหนังหุ้มกระดูก เขาชี้มาที่ผมแล้วขยับปาก เหมือนกำลังพูดอะไรสักอย่าง แต่ผมไม่ได้ยินเสียงครับ
อืม
ผมพยายามทำสมาธิต่อไปครับ ไม่สนใจเขา แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะผมรู้สึกว่าเขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ยังคงจ้องผมอยู่ ผมเลยเริ่มสวดมนต์ในใจนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวดอย่างนั้นไปเรื่อยๆ พอผมเริ่มสวดมนต์ เด็กคนนั้นเขาส่ายหน้าครับ ยังกลับไม่พอใจที่ผมสวดมนต์ แล้วก็ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ ปากเบะ ไม่มีเสียงออกมานะครับ แต่ผมเห็นน้ำตาไหลลงมา สีของน้ำตาเขามันเหมือนเลือดมากกว่าน้ำอะครับ อุ้ย ผมสวดมนต์ในใจเร็วขึ้น อยากให้เขาไปจากตรงนั้น ไม่อยากเห็นเขาแล้ว แต่ยิ่งผมสวดมนต์เร็วขึ้นเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งดูทุกข์มากขึ้น ร้องไห้หนักขึ้น แต่ก็ยังไม่มีเสียงออกมา มีอยู่ช่วงหนึ่งผมเกือบจะทนไม่ไหวแล้วครับ อยากจะลุกแล้ววิ่งออกไปจากศาลา แต่ก็ไม่กล้า จนกระทั่งเขาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมช็อกมากครับ เขาค่อยๆยกมือแล้วชี้ไปทางหลังผม นิ้วเขาชี้ตรงไปที่เพื่อนผมครับ คนที่นั่งอยู่แถวหลัง ผมหันไปมองตามทางที่เขาชี้ก็เห็นเพื่อนผม ไอ้ต้อมกำลังหลับ แต่มันยิ้มในตอนที่หลับครับ ยิ้มแบบแปลกๆ ไม่เหมือนคนที่หลับ
ครับ
แล้วผมก็เห็นสิ่งที่ทำให้ผมขนลุกซู่ครับ ต้อมเริ่มนั่งตัวตรง ตาที่หลับอยู่ก็เปิดขึ้น แต่ตาของต้อมดูไม่มีความรู้สึกครับ ไม่มีแววตา เหมือนจิตหลุดไปแล้ว ต้อมต้องมามองผมครับ แล้วแสยะยิ้มให้ผม แต่ผมรู้ว่ารอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของต้อม ผมหันกลับมาแล้วพยายามทำสมาธิต่อไป พยายามไม่สนใจกับสิ่งที่เพิ่งเห็น แต่ก็ไม่ได้ครับ เพราะต้อมเริ่มขยับเขาค่อยๆลุกขึ้นมา ในขณะที่คนอื่นยังนั่งสมาธิอยู่ เลยไม่มีใครเห็นนอกจากผม ต้อมเดินไปข้างหลังศาลา แล้วก็ไปอยู่ที่มุมมืดของศาลา ผมมองตามไป แล้วเขาคุกเข่าลง แล้วก็เริ่มขุดพื้นด้วยมือเปล่าครับ
ขุดพื้นเหรอครับ
ครับ ต้องขุดพื้นด้วยมือเปล่าเหมือนคนคลั่งยาครับ ขุดจนเล็บเขาเลือดออก แต่ก็ยังขุดต่อไป ไม่มีเสียงครวญคราง ไม่แสดงออกถึงความเจ็บ ขุดไปเรื่อยๆ เหมือนหุ่นยนต์เลยครับ ผมอยากจะไปหยุดต้อมนะครับ แต่ผมไม่กล้าขยับเลย ผมหันมองไปที่เด็กคนนั้นอีกครั้ง เขายังคงยืนอยู่ตรงหน้าผม แต่ตอนนี้เขาดูพอใจแล้วครับ ยิ้มให้ แต่รอยยิ้มนั้นน่ากลัวมาก เหมือนรอยยิ้มของโจ๊กเกอร์อะครับ ผมรู้สึกว่า เขาใช้ต้อมเป็นเครื่องมือเพื่อสื่อสารอะไรบางอย่าง
อืม
ต้อมยังขุดพื้นไปเรื่อยๆ จนพื้นกลายเป็นหลุมเล็กๆ จากนั้นก็หยุด เขาแทงมือลงไปในหลุมครับ เหมือนคลำหาอะไรบางอย่าง แล้วผมเห็นเขาดึงวัตถุขึ้นมาจากหลุม มันดูเหมือนกิ่งไม้เล็กๆ แต่มีอะไรผูกติดอยู่ มันมืดมาก ผมเลยมองไม่ค่อยเห็นครับ แต่ก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นวัตถุที่สำคัญมาก ต้อมหยิบสิ่งนั้นไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินกลับมาที่เดิมครับ เขายังยิ้มเหมือนเดิม ยังกับเป็นหุ่นยนต์ ดูแลสยองมากครับ หลังจากต้อมนั่งลงที่เดิม เด็กคนนั้นก็เดินมาใกล้ผม ใกล้จนผมเห็นหน้าเขาชัดเลยครับ ผิวของเขาซีดมาก ซีดจนเหมือนกระดาษเลยครับ ขอบตาดำเหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาหลายวัน ใบหน้าผอมโซ แก้มบอด ปากบางซีด และที่น่ากลัวที่สุดคือ ตาของเขาครับ มันกลวงโบครับพี่ เขาโค้งตัวลงมาใกล้ๆหน้าผม ใกล้จนผมรู้สึกถึงลมหายใจของเขามาโดนหน้าผม ลมหายใจเย็นเหมือนน้ำแข็งเลยครับ และเขาก็เอื้อนปาก พยายามพูดอะไรบางอย่าง ผมพยายามฟัง แล้วก็ได้ยินเสียงเบาๆ ลอยมากับลมหายใจที่เย็นเยือก ช่วย ช่วยฉัน ผมตกใจมาก ไม่รู้จะต้องทำยังไง แล้วเขาก็พูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นครับ ช่วยฉัน ช่วยฉัน เสียงเขาฟังดูเหมือนเด็ก แต่อารมณ์ฟังดูเศร้าๆนะครับ ความสงสารเริ่มเข้ามาแทนที่ความกลัว ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการให้ผมช่วยอะไร และผมจะช่วยเขาได้ยังไง ผมพยายามถามเขากลับไปในใจว่า ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง และเขาก็ชี้นิ้วไปที่ต้อม ชี้ไปที่สิ่งที่ต้อมกำลังถืออยู่ครับ ผมเพ่งดูให้ดีๆ มันเป็นกิ่งไม้เล็กๆ ที่มีเชือกเล็กๆ ผูกติดอยู่ เหมือนเป็นสร้อยคอเด็ก ที่สร้อยมีจี้เล็กๆ แขวนอยู่
อืม
เขาพูดเบาๆ ของฉัน เอาคืนมา ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ สร้อยคอนั่นมันเป็นของเขา และมันถูกฝังอยู่ใต้ศาลานี้ ผมไม่รู้ว่าเขาตายเมื่อไหร่ ตายยังไง หรือแม้แต่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แต่ผมรู้สึกการเสียชีวิตของเขา น่าจะไม่ใช่ตามธรรมชาติครับ เลยทำให้เขาไม่สามารถไปไหนได้ จนกว่าจะได้ของของเขาคืน ผมพยายามคิดว่าจะช่วยเขาได้ยังไง แต่ผมก็ไม่สามารถลุกขึ้นไปอยู่ต้อมได้ เพราะมันกวนสมาธิคนอื่น ผมนั่งมองไปมองมาระหว่างเด็กคนนั้นกับต้อม ไม่รู้ว่าผมจะช่วยอะไรได้ ต้อมยังถือสร้อยนั้นไว้ในมือครับ และเขาค่อยๆเดินออกไปจากศาลา ผมเห็นเขาเดินออกทางข้างหลังศาลา ไปทางที่เป็นป่าทึบ เด็กคนนั้นเดินตามต้อมไป ผมเห็นเงาทั้งสองคนเคลื่อนไหวเข้าไปในความมืด แล้วก็ลับไปจากสายตาผมครับ ผมรอสักประมาณสิบนาทีได้ ต้อมก็เดินกลับมา ตอนนี้เขาดูเหมือนเป็นปกติแล้วครับ เขาเดินไปนั่งที่เดิม แล้วก็หลับ ยังกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมมองหาเด็กคนนั้นแต่ก็ไม่เห็นแล้วครับ เขาหายไปพร้อมกับซอยนั่น
แล้วต้อมจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ วันรุ่งขึ้นผมถามเขา เขาบอกว่าไม่รู้สึกตัวจำอะไรไม่ได้เลย จำได้แค่นั่งสมาธิ แล้วก็หลับไป ตื่นมาก็เช้าแล้ว แล้วมือเจ็บมาก แต่เขาบอกว่าเขาฝันเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เด็กคนนั้นขอบคุณเขา แล้วก็หายไป ต้อมไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรให้เด็กคนนั้น
ครับ
ผมก็ไม่กล้าเล่าให้ต้อมฟังครับ กลัวเขาจะช็อก เขาถูกผีสิงโดยที่ไม่รู้ตัว ผมคิดว่าเด็กคนนั้นอาจจะหาคนที่มีจิตบริสุทธิ์ และเด็กคนนั้นก็สิงต้อมให้ช่วยเอาของของเขาคืน และต้อมดันเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดตอนนั้น การเข้าสมาธิก็เหมือนการเข้าฌานทำให้มีช่องว่างเพื่อเข้ามาสิงได้
อืม
ผมเลยคิดว่าพอถูกผีสิง ต้อมจึงช่วยเด็กคนนั้นได้ครับ สำหรับผู้ฟังที่ชอบเรื่องเล่าสยองขวัญแบบนี้ ผมอยากจะแนะนำให้กดติดตามช่องผีช่องแอร์นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเล่าสุดขนลุกในตอนต่อๆไป
<laughs> ขอบคุณมากครับคุณปิน
ครับ
ช่วยกันทำมาหากินมากครับ
เอ่อหลังจากคืนนั้นแล้วเป็นยังไงต่อครับ
คืนที่สามและสี่ของค่ายไม่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเลยครับ ผมนั่งสมาธิได้ปกติ เด็กคนนั้นไม่ได้โผล่มาอีกแล้ว ผมนึกว่าเขาได้สิ่งที่ต้องการแล้ว และไปที่ที่ที่เขาควรจะไปแล้ว แต่คืนสุดท้ายของค่าย ผมฝันเห็นเด็กคนนั้นมาหาผมอีกครั้งครับ ครั้งนี้เขาดูสงบมาก เขายิ้มให้ผม พูดว่าขอบคุณ แล้วก็หายไป ตื่นขึ้นมาแล้วผมรู้สึกโล่งใจมากครับ รู้สึกว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แม้ว่าผมจะไม่ได้ทำอะไรพิเศษ แต่ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเขา ผมเริ่มคิดนะครับว่าการที่เราได้มาเจอกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย เขาไม่ได้มาเพื่อขู่ให้เรากลัวเสมอไป แต่เพื่อให้เราช่วยวิญญาณที่ยังติดค้างอยู่บนโลกใบนี้
ครับ
แล้วก็หลังจากกลับมาจากค่ายผมก็ไป Google หาข้อมูลเกี่ยวกับวัดนั้นครับ ปรากฏว่าเมื่อหลายปีก่อน เคยมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งหายตัวไปในบริเวณวัดครับ ตอนมาเที่ยวกับครอบครัว ทางตำรวจกับพระในวัดช่วยกันหาอยู่นานแต่ไม่เจอ สุดท้ายคดีก็เงียบไป ผมเดาว่าเด็กคนนั้นน่าจะเป็นเด็กคนเดียวกับที่ผมเจอคืนนั้นครับ
อืม
ผมคิดว่าเขาอาจจะถูกฆ่า แล้วก็ศพถูกเอาไปฝังอยู่แถวแถวไซต์ก่อนสร้างศาลาสร้อยอาจจะขาดไปตอนใดตอนหนึ่งทำให้เขาไม่สามารถไปสู่สุคติได้ จนกว่าจะได้ของของเขาคืน
น่าเศร้าจริงครับ
ผมรู้สึกเศร้าแทนเขามากครับ แต่ก็ดีใจที่ได้ช่วยเขาไปสู่สุคติ ประสบการณ์นี้ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติไปเลยครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนควรจะมีความเมตตาต่อทุกสิ่งที่เราพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นคนตายหรือแม้แต่สัตว์โลก เพราะทุกคนต้องการความช่วยเหลือและความเข้าใจ แล้วก็ที่สำคัญคือผมได้รู้ว่า การนั่งสมาธิมันไม่ได้แค่เป็นการฝึกจิตเท่านั้นครับ แต่คือการเปิดประตูสู่อีกโลกหนึ่งที่มีสิ่งที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจถ่องแท้ แต่ถ้าเรามีจิตใจที่เข้มแข็ง เราก็จะสามารถเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นได้ โดยที่ไม่ต้องกลัว จนทุกวันนี้ผมยังนั่งสมาธิแผ่เมตตาอยู่ตลอดครับ แม้ว่าเคยเจอเหตุการณ์ขนหัวลุกแบบนี้ แต่ผมไม่กลัวละครับ เพราะผมรู้ว่าถ้าเรามีจิตที่ดี สิ่งที่เราจะเจอไม่สามารถทำร้ายเราได้ ถ้าเราไม่แน่ใจหรือรู้สึกว่ารู้สึกเป็นอันตราย ให้สวดมนต์และระลึกถึงพระรัตนตรัย เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยปกป้องเราครับ
แล้วต้อมรู้เรื่องนี้บ้างไหมครับ
จนถึงวันนี้ผมไม่เคยเล่าให้ต้อมฟังเลยครับ ผมคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ จะทำให้เขาเครียดเปล่าๆ ผมแค่ขอบคุณในใจที่เขาเองก็ได้ช่วยเด็กคนนั้นเหมือนกัน ถึงแม้เขาจะไม่รู้ตัวก็ตาม
<laughs> บางทีการไม่รู้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า
ครับ แต่ผมเห็นนะครับว่าต้อมเปลี่ยนไป หลังจากค่ายเขาดูสงบมากขึ้น ผมว่าการที่เขาได้ช่วยคนอื่น ถึงแม้จะไม่รู้ตัวก็เถอะ มันช่วยทำให้จิตของเขาสงบและมีบุญกุศลมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อมาตลอดว่าการทำดีเราจะได้ดี
ครับ
ผมอยากจะบอกกับผู้ฟังว่าถ้าใครได้ไปค่ายวิปัสสนาหรือไปวัดต่างๆ ไม่ต้องกลัวจะเจอผีหรือวิญญาณเลยครับ แค่ให้ทำจิตใจให้สะอาด และแผ่เมตตาไว้เสมอ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะกำบังเราจากสิ่งไม่ดีสิ่งโสมมในโลกนี้
ครับ
และฉันหลังจากนั้นผมสนใจเรื่องการทำสมาธิมากขึ้น แล้วผมมีโอกาสได้ไปค่ายวิปัสสนาอีกหลายค่ายเลยครับ ทั้งที่วัดและสถานปฏิบัติธรรมต่างๆ หลาย ๆ ครั้งก็เจอผีนะครับ แต่ไม่ได้น่ากลัวเหมือนครั้งแรก เพราะว่าผมรู้แล้วว่าจะรับมือยังไง ครูบาอาจารย์หลายท่านเล่าให้ฟังครับ ว่าระหว่างการเข้าสมาธินั้น เราอาจจะเจอสิ่งที่ไม่ปกติ บางทีมาจากอิทธิพลของจิตใจเราเองที่สกปรก แต่บางทีคือสิ่งที่มีอยู่จริง แต่อยู่อีกมิติหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือเราต้องมีสติตลอด ไม่ตื่นตระหนก และมีความเมตตาเสมอ
ครับ และในช่วงหลังนี้คุณพินมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆอีกไหมครับ
ของผมเก็บเอาไว้โอกาสนะครับ ไว้จะมาเล่าให้ฟังใหม่ ยังมีอีกหลายประสบการณ์เลยครับ
โอ้ ผมอยากให้ถึงตอนหน้านะสิครับ
ครับ
เรื่องมันค่อนข้างยาวนะครับ ถ้ามีผู้ฟังสนใจผมยินดีที่จะโทรมาเล่าให้ฟังอีกครั้ง ในโอกาสหน้า เพราะมันเป็นเรื่องที่สอนให้ผมรู้จักเรื่องมิติอื่นในระดับที่ลึกกว่าเดิม
ที่แน่ผมคนหนึ่งแหละครับ
ผมขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ทนฟังเรื่องของผมนะครับ ผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
ครับ
และผมอยากจะฝากข้อความถึงเด็กคนนั้น ถ้าเขาได้ยิน ผมขอให้เขาไปสู่สุคติ ไปยังที่ที่เหมาะที่ควร ผมเชื่อว่าเขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว และสามารถไปสู่ชาติหน้าได้อย่างสงบ
ครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอบคุณรายการผีช่องแอร์นะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มาเล่าเรื่องนี้ ผมรู้สึกโล่งใจมากที่ได้ออกมาเล่า เพราะเก็บไว้หลายปีแล้ว ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
ครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณปิน ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายคนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณปิน และสำหรับผู้ฟังที่อยากฟังเรื่องราวจากเชียงใหม่ที่คุณปินเกริ่นไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพราะไว้มีโอกาสคุณปินจะโทรมาเล่าให้ฟังอีกครั้งในโอกาสหน้า ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการผีช่องแอร์ในค่ำคืนนี้ หากใครมีเรื่องเล่าน่าสนใจ สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางต่างๆของเรา เราจะคัดเลือกมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเล่าขนลุกในตอนต่อๆไป สวัสดี